ก็จริงๆวันนี้เรามีเป็นบทวิเคราะห์ของทาง AURA นะครับก็เป็นสรุป Post Result Meeting ของบริษัทนะครับจริงๆถ้าเกริ่นคร่าวๆก่อนเนี่ยโทน Meeting เรามองเป็นค่อนข้างจะเป็นบวกนะครับถึงแม้ว่าโมเมนตัมของกำไรเนี่ยมันจะ soft ตัวลงในช่วงไตรมาสสามจาก Seasonality ปกติของบริษัทที่ว่าจะเป็นกลุ่มสินค้า Modern Gold หรือว่า Design Gold ที่มันไม่ใช่หน้าการขายของบริษัทเนี่ยแต่เราแต่ถ้าเราพิจารณาเป็นภาพองค์รวมทั้งปีเนี่ยถือว่า Guidance ของบริษัทยังค่อนข้าง on track แล้วก็ดูจะ achievable นะครับ จริงๆโดยรวมเรายังแนะนำซื้อนะครับสำหรับ AURA ที่ราคาเป้าหมายเดิมที่ สิบเก้าจุดหกหนึ่ง บาทนะครับเรื่องใหม่ใน meeting เองเนี่ยผมสรุปออกมาสัก สามสี่ เรื่องด้วยกันนะครับเรื่องแรกเองเนี่ยผู้บริหารยังคงเป้า guidance ทั้งปีนะครับตั้งกำไรโต ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็สาขาณสิ้นปี สองห้าเนี่ยควรอยู่ที่ หกร้อยสี่สิบสี่ สาขานะครับแต่ใน meeting เองเนี่ยบริษัทมีการปรับตัว Gold Financing Port Gold Financing ขึ้นนะครับจากเดิมที่อยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย ล้านเนี่ยบริษัทปรับขึ้นมาเป็น แปดพัน ล้านนะครับ จริงๆ looking ahead ไป momentum ในช่วงไตรมาสสามนะครับก็ผู้บริหารก็มีการ hint เล็กน้อยว่าครับว่ากำไรเนี่ยมันมีโอกาส soft ตัวลง quarter on quarter นะครับจากปกติ seasonality ที่มันไม่ใช่หน้าการขายของทั้งของทั้งตัว Modern Gold แล้วก็ตัว Design Gold นะครับแล้วก็จริงๆแล้วสิ่งที่ทุกคนถามกันเยอะใน meeting เองเนี่ย impact จากการปรับขึ้นค่ากำเหน็จนะครับถ้าเราจำกันได้สมาคมทองคำเนี่ยเขาปรับขึ้นค่ากำเหน็จจาก ห้าร้อย บาทเป็น แปดร้อย บาทในช่วงเดือนมีนาเนี่ยตรงนี้เนี่ยบริษัทคิดว่ามันจะเห็นผลส่วนหนึ่งในช่วงไตรมาสสามนะครับแต่อย่างไรก็ดีไตรมาสสามมันก็เป็นช่วง seasonality ที่ค่อนข้างจะ low ของบริษัทอยู่แล้ว impact ตัว gross profit margin เราก็อาจจะเห็น improve ขึ้นเล็กน้อยในช่วงไตรมาสสามนะครับแล้วก็ในส่วนของฝั่ง บี ยู ตัว high margin product อย่างตัว Design Gold นะครับในช่วงไตรมาสสามบริษัทไกด์นะครับว่ารายได้เนี่ยมันมีโอกาสที่จะ flat Q on Q อยู่ที่ สองร้อยสามสิบสาม ล้านนะครับที่ยัง flat เนี่ยคือบริษัทก็ให้ภาพนะครับมันเป็นเพราะว่าสภาวะเศรษฐกิจที่กำลังซื้อมันดูจะถดถอยลงตรงนี้เองเนี่ยสินค้าฟุ่มเฟือยมันก็อาจจะไม่ได้มีการจับจ่ายใช้สอยที่มันดีนะครับแล้วก็เพิ่มเติมนอกเหนือจากนั้นเองเนี่ยบริษัทก็มีการบอกนะครับว่ามีแผนที่จะออกเป็นหุ้นกู้อีกฉบับหนึ่งนะครับมูลค่า สองพันห้าร้อย ล้านภายในช่วง first half ปี สองหก นะครับหลักๆเลยก็เพื่อมา funding ตัว Gold Financing ที่บริษัท target ค่อนข้าง aggressive นะครับสองปีสิ้นปี สองเจ็ด เนี่ยพอร์ตมูลค่า Gold Financing มันควรจะอยู่ที่ สองหมื่น ล้านนะครับ ถ้าพิจารณาเป็นในแง่ของ guidance นะครับก็อย่างที่ผมเรียนไปนะ target กำไรปีนี้โต ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเท่ากับว่ากำไรในช่วง second half เนี่ยมันควรจะอยู่ในกรอบระหว่าง หกร้อยถึงเจ็ดร้อยสี่ ล้านนะครับตรงนี้เองเนี่ยมันคิดเป็นการปรับตัวเพิ่มขึ้นที่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถึงแล้วก็ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับเทียบกับกำไรครึ่งปีแรกของ AURA ที่มันออกมาที่ เจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด ล้านนะครับกำไรครึ่งปีแรกเนี่ยอยากให้โน้ตไว้นิดนึงว่ามันโตมาแล้ว ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับแล้วก็เทียบกับประมาณการของเราเองเนี่ยที่เราประมาณการค่อนข้าง conservative กว่าทางบริษัทนะครับกำไรครึ่งปีหลังของเราประเมินไว้อยู่ที่ ห้าร้อยหกสิบสอง ล้านนะครับก็คิดเป็นการปรับตัวเพิ่มขึ้นแค่ เก้าเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับจึงอยากให้โน้ตไว้นิดนึงว่าถ้าถ้ามองเป็นภาพใหญ่เองเนี่ยเป้ากำไรของผู้บริหารเนี่ยมันมี upside risk ต่อประมาณการเราที่ สาม แล้วก็ สิบสองเปอร์เซ็นต์ตามลำดับนะครับ ถามว่าทำไมเรายังคงมองบวกสำหรับ AURA นะครับผมให้ไว้ด้วย สอง เหตุผลหลักด้วยกันนะครับจริงๆแล้วภาพกำไรที่มันควรจะ soft ลงไตรมาสสามเนี่ยมันก็มันก็สอดคล้องที่เราคาดอยู่แล้วนะครับมันก็เป็น seasonality ปกติของบริษัท แต่ว่าเราถ้าเราดูเป็นภาพทั้งปีเนี่ยจริงๆแล้ว guidance มันค่อนมันยังค่อนข้าง on track นะครับสาเหตุหลักเลยเนี่ยมันมาจากการเติบโตของ Gold Financing ที่ยัง ที่ยังโตได้ดีอยู่นะครับแล้วก็เป็นไปตามเป้าหมายของบริษัทนะครับซึ่งถ้า Gold Financing โตเนี่ยมันก็เป็นการ imply ว่า profit margin ของบริษัทมันก็จะขยายตัวได้นะครับแล้วก็นอกเหนือจากนั้นเองเนี่ยคือถ้า impact ของค่ากำเหน็จมันเริ่มส่งผลมาแล้วนะครับตรงนี้เองมันก็จะ boost ตัว gross profit margin ของทั้งตัว บี ยู Modern Gold ให้เพิ่มสูงขึ้นนะครับเราก็โน้ตไว้นิดนึงว่าถ้าเทียบเป็น performance quarter to date นะปัจจุบันที่เรายืนอยู่เนี่ยปัจจุบันแล้วพอร์ต Gold Financing ของบริษัทอยู่ที่ประมาณ อยู่ที่ประมาณเกือบๆแตะ เจ็ดพัน ล้านนะครับก็เทียบกับในช่วงไตรมาสสองเองเนี่ยที่พอร์ตมันอยู่ที่ประมาณสักหกร้อยห้า หกพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านนะครับแล้วก็เหตุผลที่สองที่เรายังชอบบริษัทนะครับก็เนื่องจากว่าถ้า guidance ทั้งปีโตได้ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ จริงเนี่ยมันก็จะมี upside risk ต่อประมาณการเราที่ สาม แล้วก็ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับนะครับสำหรับ valuation เนี่ยเรายังแนะนำซื้อสำหรับ AURA นะครับที่ราคาเป้าหมายเดิมที่ สิบเก้าจุดหกหนึ่ง บาทนะครับเรายังชอบการเติบโตในมุมมองระยะยาวของ AURA นะครับจากการที่บริษัทเนี่ยมีฐานเงินทุนค่อนข้างจะแข็งแกร่งนะครับตรงนี้เองมันก็จะเป็นการเพิ่มโอกาสในการกิน market share ของไม่ว่าจะเป็นร้านทอง ร้านทองในบ้านเรานะครับรวมไปถึงแล้วถ้าบริษัทสามารถ achieve ตัวเป้า Gold Financing ที่ สองหมื่น ล้านภายในปี สองสิบเจ็ด ได้เนี่ยตรงนี้มันก็จะ boost ตัว profit margin ของบริษัทนะครับปัจจุบันราคาหุ้นเนี่ยถ้าเทียบความถูกแพงเทรดอยู่บน forward พี อี สองห้าสองหก ที่ที่ สิบห้า เท่าแล้วก็ สิบสามจุดห้า เท่านะครับเทียบกับ อี พี เอส growth ปีนี้เราทำว่ามันจะโตประมาณสัก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กำไร สาม ปีเนี่ยที่เรามองว่ามันจะโตเฉลี่ยประมาณสัก สิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับ ผมก็มีสรุปประมาณเท่านี้นะครับพี่ศักดิ์
ขอให้จำอธิบายเพิ่มเติมนิดหนึ่งครับว่าตอน คิว สาม เนี่ยคือทำไมมันเป็น low season คือ อ่า ต้นปีมันเป็นตรุษจีนอะไรแบบนี้คนฮิตซื้อแล้วก็หลังจากนั้นก็คือ demand soft อะไรอย่างนี้หรือเปล่าหรือว่ามันมีเหตุผลอะไรเพิ่มเติม
ใช่ครับพี่ศักดิ์ปกติแล้วจริงแล้ว seasonality ของ AURA เนี่ยในช่วงไตรมาสหนึ่งมันจะเป็น high ที่สุดใช่ไหมครับก็เป็นตาม season แบบที่พี่ศักดิ์บอกเลยว่าจะเป็นช่วงปีใหม่ช่วงวาเลนไทน์ที่สินค้าพวกนี้มันจะขายดีแล้วก็รวมไปถึงช่วงไตรมาสสี่เองเนี่ยที่มันจะเป็นรับขวัญของรับขวัญก่อนที่จะเข้าสู่ปีใหม่เนี่ยตรงนี้มันก็เป็นยอดการยอดหน้าขายของบริษัทครับแต่ว่าในช่วงไตรมาสสามเองเนี่ยมันปกติจะเป็นยอดหน้าขายที่ค่อนข้างจะ soft soft ตัวลงกว่าปกติครับพี่
ก็คือไม่มีอีเวนต์ คิว คิว ก็เลยอาจจะ soft แต่ว่า
ครับ
year on year ก็ยังโตได้แล้วก็ภาพทั้งปีก็ยังโตได้ค่อนข้างดี valuation ก็ถือว่าโอเคน่าสนใจ
ใช่ครับพี่
โอเคได้ครับขอบคุณทางจำมากครับ
ครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ